ราศีสิงห์ดูดวงรายเดือน นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนพฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาเกิด เดือน พศ และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู จึงจะรู้ว่าถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมชาวราศีสิงห์เดือนนี้นั้น มีดาวลาภผลเงินทองโคจรไปปะทะกับดาวมฤตยู และดาวความรักคือราหู ในเรือนศุภะที่แปลว่า ผู้ใหญ่ ให้ระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทอง จะขัดแย้งขัดใจกับแฟน กระทบถึงผู้ใหญ่ในตระกูล หรือเจ้านายในหน้าที่การงานได้ด้วย ประกอบกับมีคาดเคราะห์ใหญ่ประจำปีในเรือนศุภะที่หมายถึงตำแหน่งหน้าที่ ความเจริญผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม หากในพื้นดวงของท่านมีดาวอยู่ในเรือนศุภะด้วยแล้วล่ะก็มีโอกาสสูงที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา หรือคนเหล่านี้เจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องเสียเงินเสียทองช่วยเหลือเขาก็เป็นไปได้เช่นกัน รวมถึงในเรือนพันธุที่แปลว่า บ้าน รถ ทรัพย์สิน แม่ ญาติพี่น้องหากในพื้นดวงของท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนพันธุด้วยแล้วล่ะก็ มีโอกาสสูงที่จะเจอปัญหากับเรื่องราวเหล่านี้ที่กล่าวมา รวมถึงเราจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งที่กล่าวมา ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ดูดวงการเงิน ชาวราศีสิงห์เดือนนี้นั้น ท่านจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากดาวมฤตยู พุธและพุธราหูกุมกันเป็นคู่ศัตรู มีรายจ่ายเกี่ยวกับแฟนและผู้ใหญ่ คนให้การสนับสนุนต่างๆ หรือท่านใดที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องถกกันในเรื่องของผลประโยชน์ การแบ่งผลกำไร รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกิจการ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ดูดวงการงานดาวการงานของชาวราศีสิงห์คือดาวศุกร์ไปโคจรเป็นอุดโยกมาหาดาวอาทิตย์ ส่งกระแสคู่สมพลถึงกันในภพการงาน แล้วก็จตุโกณมาถึงลัคนา ทำให้การงานของคุณเดือนนี้นั้นมั่นคงดี มีเครดิตทางการเงินดีมาก ดูดวงความรัก ดาวความรักของชาวราศีสิงห์เดือนนี้ คือดาวราหู โคจรเข้าภพสุภะส่งดาวอังคารเจ้าเรือนไปเป็นอุดในเรือนความรัก โยกถึงกันเป็นคู่ธาตุ ทำให้ความรักของชาวราศีสิงห์เดือนนี้นั้น บางท่านอาจเจอความรักในที่ทำงาน หรือใครที่มีคู่อยู่แล้ว แฟนของคุณก็จะมีส่วนช่วยเหลือในเรื่องการงานได้ดี แต่ก็ให้ระวังการวิวาทะ ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันได้บ่อยเช่นกัน บางท่านก็อาจมีคนเข้ามารักมาชอบในระหว่างการติดต่อเรื่องงาน หรืออาศัยหน้าที่การงานเพื่อได้คุยกับคุณ